Batman Batman โอ้ Batman เท่มากเลย
แล้วนักเรียนน่ะนักเรียน
Student student yeah Batman say hi hi
เล่นชูสองนิ้ว
แล้วตอนนี้คือตากระจาย
hi
หนาวหนาว
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
หนาวหนาวไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนครับพูดเพราะๆลูก
โรงเรียนครับ
ป๊าป๊าต่อ
อิดกินอะไรครับ
ป๊าป๊าต่อ
กระเป๋า
กระเป๋า เหมือนกินอะไรครับ
กระเป๋า
เหมือนกินอะไรอยู่ครับ
เอาอ้วนกินแล้วครับ
เหมือนเคี้ยวอะไรอยู่ครับลูกชิ้น
ลูกเข็น
เต็มเลยใช่ไหมครับ
ในจานเลยมั่ง
ไอ้เต็มเลย
ไหนถ่ายชามข้าวลูกหน่อยเช้าเช้ากินอะไร
เดี๋ยว ไอ้ที่เต็มเลย
แล้วอินอินกินอะไร
ไอ้ที่เต็มเลยครับหวาน
ปาไม่กลางดูความมั่นใจเหรอว่าถ่ายตรง
ไม่ยอม
เนี่ย
เอาบอก